เลย
ใช่ มี มีแรงทำงานได้เยอะเลยทำงานได้ทั้งวัน
อืมและอาการเวียนหัวบ้านหมุนมันหายไปเลยไหมคะ
หายหายเลย
ตอนนั้นต้องใช้ไม้เท้ากลับมาใช้ไม้เท้าอีกไหม
ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้ว มั่นใจไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ เค โอ จะช่วยอาการเวียนหัวบ้านหมุนได้ดี มั่นใจแค่ไหนคะ
อามั่น มั่นใจเพราะ
ถ้ามีคะแนนให้ เค โอ สักสิบคะแนนคุณป้าให้เท่าไหร่คะ
ก็เต็ม สิบ เลยอะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะถามความคุ้มค่านิดนึงค่ะ
เต็มสิบ
คุณป้าว่าคุ้มไหมนะคะ ที่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์ เค โอ มาเพื่อดูแลสุขภาพค่ะ
ใช่ แลกชีวิตทั้งชีวิตน่ะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ถ้าเป็นขึ้นมาแล้ว มีสมบัติเท่าไรก็ต้องขายมารักษาตัวเองหมด เราป่วยก็ไม่มีใครป่วยกับเรา
สิบวันรู้เรื่องค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะหลังทานผลิตภัณฑ์ เค โอ อะค่ะ
หลังทานแล้วอาการที่ว่าวูบเวียนหัวหรือไม่กระทั่งปวดหัวค่ะ มันจะเริ่มลดลงลดลงลงเรื่อยๆค่ะตอนเนี้ย
ค่ะ อ๋อ นะคะ ก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ อะค่ะ คุณพ่อมี อ่า มีอาการยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตกบันได
ค่ะ
ไปหาหมอมาสามสามคืน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มาอยู่นอนที่บ้าน ก็มีอาการเวียน
ค่ะ ค่ะ
บ้านหมุนเลยครับ เวียนหัวมาก
ค่ะ ค่ะ ตอนจะมีอาการแบบนี้ประมาณกี่วันคะ
ประมาณสามวัน
สามวันก็คือมีอาการบ้านหมุนเดินไม่ได้ต้องประคองอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
บ้านบ้านหมุนเดินไม่ได้นะ ครับ
อ่า ก่อนทานมีอาการบ้านหมุนเวียนหัวใช่ไหมคะ
นั่นน่ะ
แล้วหลังจากที่ทานค่ะสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็หายครับอาการทุกอย่างก็ปกติ
ปกติก็คืออาการเวียนหัวบ้านหมุนที่หายไป
คืออาการเวียนหัวบ้านหายไป
หายไปใช่ไหมคะ ค่ะ
อาการปวดหัวเวียนหัวบ้านหมุนอะไรพวกเนี้ยจะวูบอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึอือฮึ
มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
รู้สึกว่าสัมในสัมผัสผลลัพธ์ได้
อืมค่ะ
และอาการที่มึนหัวมาก ๆก็หายไปด้วย
ค่ะ โอ้โฮ หายไปเลยใช่ไหมคะ แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่ เอ่อประมาณกี่เม็ดคะ
ตั้งแต่ตั้งแต่กินได้หนึ่งแผง
หนึ่งแผงนี่คือ